Thank you, see you. ป้า ปิ้งไก่ฮ้อนๆ ก็บ้านน่ะ วันนี้โรงทานที่นิรันดร์แกนเขาทำบุญครับ
นะคะได้แก่จระเข้ตะขาบแมงสาบและก็เต่า เราจะเห็นแบบนี้นะคะซึ่งธงกฐินที่ทุกคนเห็นนั้น นอกจากเพื่อจะแสดงให้รับรู้ว่าวัดนี้ได้รับผ้ากฐินแล้ว ยังมีปริศนธรรมซ่อนอยู่ในรูปต่างๆด้วย แต่จะมีความหมายใดไปดูกันนะคะว่าธงกฐินเป็นรูปจระเข้เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าเอ๊ะเราจะได้รูปไหนเนาะ วางวางห้อยห้อยอยู่อย่างเงี้ยอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ธงกฐินรูปจระเข้ มันหมายถึงอะไรท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นปริศนธรรมให้เห็นว่า หมายถึงความโลภเป็นการเปรียบให้เห็นว่าจระเข้เป็นสัตว์ปากใหญ่ กินไม่รู้จักอิ่ม แต่ยังมีตำนานเล่าว่าได้มีเศรษฐีเกิดขึ้นเป็นจระเข้ว่ายน้ำตามขบวนกฐินจนขาดใจตาย อีกทั้งธงกฐินจระเข้ยังเป็นเครื่องหมายนะคะอีกครั้ง ยังเป็นเครื่องหมายแสดงว่าวัดนี้ได้มีการทอดกฐินแล้ว ค่ะเพื่อให้เราเนี่ยไม่เกิดความโลภนั่นเองนะคะถ้าเราได้ธงถ้าเราได้ธงจระเข้ เรามาดูธงรูปตะขาบกัน ธงรูปตะขาบหมายถึงอะไรคะตะขาบเนี่ยสมมติว่าเราดูแล้วเหมือนกับเขาดุร้ายใช่ไหมคะเขากัดเราเออท่านมาท่านก็บอกว่าหมายถึงความโกรธเปรียบดังสัตว์มีพิษซึ่งพิษก็สะท้อนจากความโกรธที่แผดเผาจิตใจคน
โอ้โหยาย ตำทั้งวันเลยไหม สุดยอดเลย
อีกทั้งธงกฐินตะขาบยังเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าวัดนี้มีคนมาจองกฐินแล้ว
ทำบุญนะ
เพื่อให้ผู้ที่จะมาทอดกฐินผ่านไปวัดอื่น
แล้วหมดกี่ครกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเสียเวลาลำบาก นะเพราะฉะนั้นความโกรธ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยก็เอามาเป็นธง
เหรอ ทำบุญทำบุญ เราได้บุญ เดี๋ยวก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ธงในการ วัดไหนที่ทอดกฐินแล้วให้เรารู้ว่าปริศนาธรรมในแต่ละข้อนั้นน่ะมาจากสัตว์ประเภทใด
ทำมาก็พอสอ
เดี๋ยวเรามา
ยี่สิบเก้า
ดูธงกฐินรูปนางอัปสรา
เหรอ
เมื่อก่อนอยู่นู่น
หมายถึงความหลงนะคะเปรียบถึงเสน่ห์ของความงามชวนให้หลงใหล
แล้ว แล้วแล้วปกติขายขายส้มตำเหรอ
และเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความเชื่อว่า
อ๋อมาทำทำบุญเหรอ
หลวงพ่อวิริยัง
อานิสงส์จากการถวายผ้าแด่พระสงฆ์
อ๋อ ยายตำดิ
แล้วผู้ถวายจะมีรูปร่างงดงามอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความหลงค่ะ
นี่ครับยายมาตำส้มตำทำโรงทาน
ธงเต่า เต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะหมายถึงสติเปรียบถึงเต่าที่มีกระดองแข็งคอยคุ้มกันภัย
ทำบุญทำบุญ เนี่ยครับ ยายมาทำบุญได้บุญกุศลเยอะๆ
และเป็นเครื่องหมายเพื่อแสดงว่าวัดนี้ทอดกฐินเรียบร้อยแล้วโดยจะนำธง
ขอบคุณมากครับยาย
ลงในวันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือวันอะไรคะวันลอยกระทงนั่นเองค่ะอันนี้เราจะเห็นได้นะคะว่า ในแต่ละธงของงานกฐินในงานทอดกฐินนั้นมีความหมายค่ะ มีความหมายแตกต่างกันนะคะ
การน้อมนำผ้าจีวร มาทอดลง เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์
ผัดไทยโรงทานครับ
ได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใด เช่นการทอดกฐินจะเริ่ม
กระทะเบลเลอร์เทอร์
ฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุค่ะ เราก็นำเงินนะคะที่ท่าน สาธุชนยื่นเข้ามาแลกนะคะให้เจ้าหน้าที่รับแลกเอง แล้วก็ท่านก็อธิษฐาน
ปกติขายอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้ขายจ้ะ
อ๋อมันทำบุญใช่ไหม
แล้วก็
นึกว่านึกว่าขายอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ๋อไม่อ่ะ อาสา
อ๋อ ครับครับขอขอให้ได้บุญกุศลเยอะๆ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ค่ะอาทิตย์ที่ยี่สิบ ตุลาคม เป็นการกฐินนะคะปีละครั้งค่ะ ที่วัดธรรมค่ะ วัดธรรมมงคลค่ะ ขอน้อมอนุโมทนากับทุกคนนะคะที่ร่วมกับตัวต้นบุญค่ะขณะนี้กำลังทำ